เอบี
ไหนใส่การ์ดสิ ใส่การ์ดสิครับ
แว่นตา
แว่นตาไหนอ่าเสียใช่เหรอลูกใส่เสียบสิ
ได้ แว่นตา
ไหนไหนไหนอ่าเสียบสิใช่เปล่า
แว่นตา
โอ้แว่นตา
แว่นตา
眼镜
แว่นด้วย
Glasses.
เอบี
ไหนไหนมีอีกเปล่ามีอีกเปล่ารู้จักอะไรอีก
ป้า
ป้าเหรอใช่เหรอลูกใช่เหรออ่ะเอาใหม่เสียบสิเสียบสิถูกไหมถูกไหม
ป้า ดุก
ถูกไหม
ดุก ไปนี่ ไปตรงนี้
ใส่ตรงตรงลูก ตรงตรงสิ ตรงตรงสิ
ป้า
ป้า
โอ้ถูกต้อง
姑姑
กุ๊กู
Aunt.
อ้น มาม่า
ไหน อันไหนมามะถูกไหมถูกไหม
นี่มาม่า
ถูกไหมครับ
มาม่า มา
อ่าเสียบสิเสียบสิถูกไหม
แม่
แม่
妈妈
มาม่า
โอ้โหถูกต้องถูกต้องเยี่ยม
Mother.
ป้าป้าน่ะ
เยี่ยมเยี่ยม อ่าป๊าป๊าอยู่ไหน
ป้าป้าอยู่นี่
อ่าลองเสียบสิถูกไหมถูกไหม
มาม่านี่
อ่ะมามาช่วยครับมามาช่วย
พ่อ 爸爸
ป้าป้า
โอ้โหสุดยอด
Father.
หม้อปุ่น
รถโม้ปูน
โอ้เก่งจังเลย
搅拌车 Agitator truck. ป้า
ผัก
姑姑
กูกู
Aunt.
อ่อน อ่อน
คืออะไรลูก
อะไร
กระต่ายในเหมือนไหนใช่เหรอลูก
ได้
ใช่ครับเหรอ
ให้กับ
กระต่ายใช่ไหมครับ
กระต่าย
อะไร
ไหนไหนไหนเหมือนไหนเหมือนไหนเหมือนไหนครับ
ตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด
ตู้จื่อ ไหนกระต่ายไหนกระต่าย
แม่ใต้ ใต้ อะไรนี่ ป้าป้าไปนี่
อ่า กระต่ายอ๋อนกฮูก อันนี้กระต่ายเหมือนไหม ไหนดูสิดูสิอ๋อเหมือนเลย
เหมือน อะไรเหมือน
เหมือนเลย
อะไร นี่
ไหนไหนไหนโชว์หน่อยเหมือนเหมือนไหน
เหมือนนี่
เหมือนเลยเหรอ โอ้มันยอดมากเลยเย็นขนาดไหน ก็ใช้การได้ สุดยอด
มาม่า
มามา
มาม่า
อ่ะลองใส่สิ
แม่
โอ้โห ขนาดเย็นขนาดนี้ยังโอเคเลยนะเนี่ย
妈妈Mother.
มาเตอร์
มาเถอะ
มาเตอร์ ป้าป้า พ่อ
พ่อ
พ่อป้าป้า
爸爸Father.
ป้าป้าใจด่วนนี้
โอเค
กดเต กดไลค์กดแชร์น่ารักด้วย